สวัสดีค่ะ วันนี้ Real Med Family จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจนขนาด 5 ลิตร ยี่ห้อ Owgels รุ่น OZ501PW0 ค่ะ ในส่วนของหน้าจอแสดงผลนะคะ จะประกอบไปด้วยปุ่ม touch screen 3 ปุ่ม เริ่มด้วยออกซิเจนก็คือการให้ออกซิเจนแก่ผู้ป่วยค่ะ Nebulizer คือโหมดพ่นยานะคะ Timer คือการตั้งเวลาเปิดปิดค่ะ ในออกซิเจนนะคะ หน้าจอจะประกอบไปด้วยค่าความเข้มข้นออกซิเจน เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เครื่องสามารถผลิตได้แบบเรียลไทม์นะคะ ต่อไปก็คือไฟสัญญาณการแจ้งเตือนค่ะ ประกอบไปด้วยปุ่มสีเขียว แสดงถึงการทำงานของเครื่องที่เป็นปกติค่ะ ในไฟสัญญาณต่อไปจะขึ้นสีส้มในกรณีที่ว่าเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นออกซิเจนนั้นต่ำกว่ามาตรฐานค่ะ สีส้มอันสุดท้ายนะคะ จะขึ้นในกรณีที่ว่าแรงดันเนี่ยต่ำกว่ามาตรฐานค่ะ บรรทัดต่อไปก็คือจะเป็นการตั้งค่าเวลานะคะ ในการกดปุ่ม timer ค่ะ จะเพิ่มครั้งละ10 นาทีนะคะ ได้สูงสุด 5 ชั่วโมงค่ะ ต่อไปจะเป็น total time ก็คือเวลาสะสมของเครื่องไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลง หรือว่าลบออกได้นั่นเองค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้งานร่วมกับตัวเครื่องนะคะ จะประกอบไปด้วยสาย Oxygen Cannula หรือว่าสายออกซิเจนแบบเสียบจมูกค่ะ ต่อไปก็คือกระปุกน้ำให้ความชื้นนะคะ สุดท้ายก็คือน้ำ sterile water หรือว่าน้ำกลั่นทางการแพทย์ ถ้าหากไม่มีใช้น้ำต้มสุกค่ะ พักไว้ให้เย็นใช้แทนได้นะคะ ในการใช้งานก็คือเปิดฝากระปุกน้ำค่ะ จากนั้นเติมน้ำ sterile water ค่ะ โดยสังเกตนะคะ ให้อยู่ระดับน้ำเนี่ยอยู่ระหว่างเส้น max กับเส้น min ค่ะ จากนั้นปิดฝา สังเกตดูนะคะ ไม่ให้ฝาปีนเกลียวปิดสนิทค่ะ จากนั้นเนี่ยนำกระปุกน้ำต่อเข้ากับเครื่องค่ะ แล้วก็นำสาย Oxygen Cannula นะคะ ต่อเข้ากับกระปุกน้ำค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านปลายสายต่อให้กับคนไข้ค่ะ จากนั้นให้ทำการปรับอัตราการไหลโดยการหมุนปุ่มสีขาวทวนเข็มนาฬิกานะคะ จากนั้นสังเกตลูกลอยสีดำให้อยู่ในระดับตามที่แพทย์แนะนำนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการใช้งานฟังก์ชันพ่นยาอุปกรณ์จะประกอบไปด้วยหน้ากากนะคะ กระปุกยาค่ะ ต่อไปก็คือสายท่ออากาศนะคะ การใช้งานก็คือการเปิดกระปุกยาค่ะ จากนั้นเติมยาเข้าไปข้างในนะคะ จากนั้นปิดกระปุกยาค่ะ แล้วก็ต่อด้านบนนะคะ กับแมสหน้ากากแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ต่อเข้ากับท่ออากาศค่ะ ส่วนปลายท่ออากาศอีกด้านนะคะ ต่อเข้ากับตัวเครื่องค่ะ จากนั้นให้ทำการกดปุ่ม Nebulizer ที่บนหน้าจอเครื่องค่ะ เครื่องจะทำการใช้งานฟังก์ชันพ่นยา ให้สังเกตควันนะคะที่ออกมาค่ะ จากนั้นให้ครอบให้กับผู้ป่วยรอจนกว่ายาหมดค่ะ แล้วก็ปิดฟังก์ชันพ่นยา กดอุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ ในวิธีการดูแลรักษานะคะ ไส้กรองเนี่ยจะเป็นไส้กรองแบบละเอียดค่ะ หรือไส้กรอง HEPA ซึ่งไม่สามารถทำความสะอาดได้จะต้องเปลี่ยนทั้งชิ้นนะคะ ทุกๆ 6 เดือน หรือว่าพบว่าไส้กรองเสื่อมคุณภาพค่ะ ค่ะ ส่วนในส่วนของไส้กรองหยาบนะคะ จะอยู่ด้านหลังตัวเครื่องเป็นฟองน้ำให้นำมาทำความสะอาดทุกๆอาทิตย์ละครั้งค่ะ ผึ่งลม จากนั้นก็เก็บใส่เข้าไปก่อนจะเปิดใช้งานเครื่องค่ะ